มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่มีไอเดียดีๆ เรื่องของการตั้งชื่อสัตว์ วันนี้เทศบาลเมืองคอหงส์ค่ะ ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วมกันประกวดตั้งชื่อ ให้น้องมูสังจำนวน สี่ ตัว โดยเทศบาลเมืองคอหงส์นะคะ ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันตั้งชื่อ น้องมูสังชิงเงินรางวัล ชื่อละ หนึ่งพัน บาท รวมเงิน สี่พัน บาทด้วยกันค่ะ โดยชื่อที่ส่งเข้าประกวดจะเป็นชื่อนะคะภาษาใต้ไม่เกิน สอง พยางค์ไม่ว่าจะเป็นชื่อมุ้งมิ้ง หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณคิดได้นะคะ ตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน แต่มีข้อแม้คือห้ามใช้คำหยาบหรือส่อเสียดไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องย้ำเลยว่าชื่อนี้เนี่ยฟังแล้วต้องติดหูเข้าใจง่ายหนึ่งคนเสนอได้ สี่ ชื่อนะคะ ซึ่งมูสังที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นเพศเมีย สอง ตัว และก็เพศผู้ สอง ตัวด้วยกัน การประกวดตัดสินชื่อนะคะ ก็จะกำหนดใช้กติกาโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์จะเป็นผู้ตัดสินค่ะว่าจะให้ชื่อไหนนะคะสำหรับน้องมูสังทั้ง สี่ ตัว ซึ่งการประกาศผลจะประกาศในงานสัมมนา Coffee at คอหงส์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ที่สวนไผ่แคมปิ้งคอหงส์นะคะ ใครฟังไม่ทันสอบถามไปได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ แปด หก นะคะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่เจอในพื้นที่นะคะ ที่พบว่าในแนวเทือกเขาคอหงส์เองก็ยังคงมีความสวยงามความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ